สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนทุกท่านนะจ๊ะ หนูก็จะมาพูดคุยนำพี่น้องจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเทอันมีถั่วนี่ก่อน วันนี้มีแต่จะ เขาเรียกหยัง กินถั่วกับน้ำชา เพราะว่าลูกนอนแล้ว แล้วหนูก็สิได้ตื่นแต่เช้าเนาะจ้ะเนาะ <clears throat> ก็สิได้ไปรับแม่ยายน้อย แม่น้อยเนาะ หนูเรียกเพิ่น ก็สิพาเด็กน้อยไปแต่เช้า ก็กว่าจะออกบ้านได้ พี่น้องก็คงจะรู้เนาะ ใส่เสื้อผงเสื้อผ้าให้คนน้อย ให้คนใหญ่ แล้วก็เดินทางไปอีก ก็กว่าจะถึงจั่งซี้เนาะ เพราะหนูต้องเข็นรถไปนำ หนูก็จะเริ่มเก็บของนี่อีกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ หลังจากอัดคลิปนี้เนาะจ้ะ หนูก็ <coughs> มีเรื่องจะเว้านิดนึงเนาะ คือหนูก็พูดบ่ค่อยถนัดไทยกับถนัดอีสาน แล้วก็บางทีหนูพูดติดอ่างจั่งซี้ คือจั่งแบบว่าหนูจะพูด แล้วบางทีหนูคิดบ่ออก แล้วมันก็จะเป็น คือแบบมันคือจั่งมันว่างเปล่า แต่หนูบ่มีที่จะจดอิหยังเลยเด้ เพราะว่าทุกอย่างจะออกมาจากสมองหนูพูดออกมาจั่งซี้ แม่นบ่ล่ะจ๊ะ ถ้าหนูคิดได้แล้วหนูก็จะพูดออกมา แต่บางทีถ้าหนูลืมไปจั่งซี้ แล้วมันก็จะแบบคือจั่งมันว่างเปล่าแล้ว คือว่าในสมองมีอยู่ แต่แบบถ้าคนติดอ่างก็อาจจะรู้ ถ้าเฮามีอยู่ในสมองเฮาแล้ว เฮารู้อยู่ว่าเฮาจะพูดหยัง แต่มันพูดบ่ออกออกมาจั่งซี้นะ มันจะติด มันจะติดอยู่ในปากเฮานี่แหมจ้า แล้วก็หนูก็เป็น แต่น้อยๆก็เคยติดอ่างอยู่เมืองไทยแม่นบ่ล่ะ ก็บ่แม่นจะมาเป็นตอนโตอิหยังจั่งซี้ เพราะว่าอยู่เมืองไทยมันก็เว้ายาก แต่หนูก็จำบ่ได้ว่าได้การรักษาอิหยังบ่ แต่ที่หนูจำได้นั่นก็คือ เพราะว่ายามได้ย้ายมาอยู่สวีเดนแล้วแม่นบ่ล่ะจ๊ะ แล้วบัดทีนี้สิ่งที่หนูจำได้ก็คือแบบว่าเฮาไป ได้เข้าไปคือจั่งแบบว่าการรักษาจากหมอจั่งซี้ แล้วก็คือจั่งแบบบำบัดให้กล้ามเนื้อมันแบบเบ่งเสียง เปล่งเสียงออกมา คือจั่งแบบว่า โทษเด้อจ้ะ คือจั่ง อา อา แบบเว้ายาวๆ เว้าสั้นๆ แล้วก็แบบคือจั่งแบบบ่มีคนมารบกวนจั่งซี้ คือแบบว่าหัดพูดจั่งซี้นะ บ่แม่นหัดพูดภาษาเด้จ้ะ อันนั้นบ่แม่น หัดพูดให้มันแบบว่าเว้าบ่ติดขัดน่ะจ้ะ แล้วบัดทีนี้ แล้วหนูก็บ่เก่งภาษาด้วยแม่นบ่ล่ะ ทั้งภาษาไทย ภาษากลาง ภาษาอีสานเฮาจั่งซี้ เพราะว่าหนูก็มาอยู่แต่น้อย หนูก็พูดภาษาสวีเดน แล้วแต่หนูจะพูดภาษาอีสานอยู่ แต่แบบว่า คือแบบบ่ได้การแบบว่าจะมาคิดว่าพูดให้มันถูกหรือว่าจั่งใด คือแบบว่ามีแต่เว้าไปเลย แบบคือจั่งแบบเด็กน้อยพูดกับผู้ใหญ่จั่งซี้ แบบเฮาพูดไปเลยจั่งซี้นะ อันใดอาจที่หนูบ่รู้จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ มันก็เลยติดมา แล้วคือจั่งแบบถ้าหนูจะพูดคิดอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ ก็คือแบบมันจะแบบมันค้างอะแหมพี่น้อง คือจั่ง <coughs> โทษเด้อจ้ะ มันค้างจะแบบ คือหนูกำลังคิดอยู่ มันบัดทีนี้มันคือจั่งมันวิ่งมาในสมองเฮาแล้ว เฮามีแล้ว แต่บัดทีนี้ปากเด้บัดนี้ กล้ามเนื้อเฮาหม่องนี้นี่ มันบ่ออกมา ยามจะพูดมันก็เลยติดขัดน่ะจ้ะ แล้วยิ่งมาหนูมาพูดภาษาไทย ภาษากลาง ภาษาอีสานรวมกัน มันก็แฮ่งรวนมา แฮ่งติดขัดหลายกว่าเก่าจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ เพราะหนูก็ต้องแปลนำว่าหนูพูดอิหยังจากภาษาสวีเดนเป็นภาษาไทยอีสานจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ เพราะหนูต้องคิดนำยามหนูพูด หนูจะพูดอิหยังจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ เพราะว่าทุกอย่างออกมาจากที่มันมีในสมองล้วนๆ แต่มันเว้าออกมายากน่ะจ้ะ คือแบบว่า <laughs> ถ้าสิคือจั่งแบบเด็กน้อยหัดพูดใหม่ มันก็บ่แม่น แต่แบบว่ามันหาคำบ่ถูกบางทีนะ ว่าเขาเรียกอิหยังจั่งซี้ แบบหนูหาคำบ่ถูกนะจ้ะ แม้แต่ภาษาสวีเดน ภาษาสวีเดนบางทีหนูก็ เอิ่ม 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 จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยมันก็จะอาม อาม จั่งซี้นะ เพราะว่าหนูพูดตัวหนู แล้วก็คนสวีเดนนี่ก็ติดหลาย ก็จะติด อืม อืม มันก็เลยไปรวมกันไปเลย คือจั่ง อืม อา อา จั่งซี้นะ <coughs> แล้วหนูจำได้ตอนที่เป็นเด็กน้อยได้ไปหาหมอ หนูก็จำบ่ได้ว่าอาทิตย์ละครั้งหรือว่าจั่งใดนี่ เขาก็จะตรวจปาก ข้างในปากเฮา ตรวจลิ้นเฮาว่ายามเฮาจะพูด คือจั่งแบบว่ามันเป็นภาษาสวีเดนก็จะว่า โอ้ย เว้ายาวๆ เว้ายาวๆ แล้วก็เว้ายาวๆ แล้วก็หัดเบ่งเสียงให้มันออกนะ บ่แม่นหัดอันอ่าน A B C A B C D E F G อันนั้นบ่แม่น อันนั้นหนูได้อยู่ แต่ยามมันปากมันบ่ไปนำสมอง มันบ่ไปพร้อมกันแม่นบ่ล่ะจ๊ะ มันก็จะ คือจั่งมันจะสต็อปนะ มันบ่ออกมา นี่ก็คือหนูเป็นมาแต่น้อย แล้วก็ พอใหญ่มามันก็จะเริ่มหายไป เพราะว่าหนูก็บ่ค่อยได้พูดอีสานกับไทยจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ก็จะได้พูดกับสวีเดนยามเฮาเฮ็ดงานจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ แล้วบัดทีนี้หนูก็มาเริ่มทำยูทูบจั่งซี้แม่นบ่ หนูก็ต้องเริ่มคิดบัดนี้ อ๋อ เขาเรียกจั่งใดน้อ บัดนี้ต้องพูดให้มันถูก ให้มันเข้าอันนี้แม่นบ่ล่ะ หนูก็จะไปจั่งซี้ แต่ที่อันเรื่องเป็นเรื่องคือมันมีจุดที่มาที่ไป คือหนูก็เป็นคนติดอ่างมาแต่น้อยจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ <coughs> ถามว่าได้กินยากันติดอ่าง อันนั้นบ่มี มีแต่จะแบบว่าเฮาไปพบคือจั่งหมอหรือพยาบาลจั่งซี้นะ สมัยแต่กี้ หรือพยาบาลอยู่โรงเรียนอิหยังจั่งซี้นะ แบบว่าเขาจะ หรือเขาจะให้มีครูเป็นแบบพิเศษมานั่ง บ่ต้องสอนการบ้านเฮา แต่จะนั่งเว้ากับเฮา ตัวคำนั้นน่ะ อันชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้นะ คือสมมุติ อา โอ อิหยัง หรือว่าให้พูดอันใดก็ได้ แบบให้มันพูดอันลำคอเฮานี่ คือจะว่าบ่ให้พูดในลำคอ แล้วแบบว่า คือสมมุติว่าถ้าบางที เขาเรียกว่าหยัง เฮารู้แล้วว่าเฮาจะพูดอิหยัง การเรียนการเขียนจั่งซี้ แต่คือจั่งแบบว่าหนูจะย้านไว้ก่อนแล้วบัดนี้ว่าหนูจะพูดผิดพูดถูกจั่งซี้นะ แม่นบ่ล่ะ มันก็จะเป็นคือจั่งแบบ แบบบ่ออกไปเลย มันก็เลยกลายเป็นแบบ เขาเรียกหยังเนาะ บัดนี้เห็นบ่ จะเป็นคือจั่งแบบกลัวพูดผิดไปเลย แล้วมันก็แฮ่งผิดหลายกว่าเก่า มันก็เลยเป็นคือจั่งว่า เป็นหยังคือ คือแบบว่า ด้วยหนูบ่เก่งภาษาอยู่แล้ว ภาษาไทยกับภาษาอีสาน เพราะว่าหนูบ่ได้เรียนหลายเมืองไทยแม่นบ่ล่ะ แล้วบัดทีนี้ <coughs> แล้วมันก็จะคือจั่งแบบว่าด้วยเฮาย้านเฮาจะพูดผิดจั่งซี้นะ แต่หนูบ่ได้พูดหมายความว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่มันออกไปอีกแบบหนึ่งจั่งซี้นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นคือแบบว่า คือจั่งแบบว่ามันเลยติดแบบ ติด คือแบบว่าหนูคิดบ่ออกว่าจะใช้คำไหนจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ นั่นก็คือด้วยการว่ามันเป็นตัวตนของหนูจั่งซี้ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาก็บ่ได้ไป รักษาเรื่องอันนี้เขา ได้จำได้ตอนน้อยๆ เขาก็จะให้นั่งเป็นกลุ่มจั่งซี้นะ ถ้ามันมีกลุ่มหลายๆ คนยามเราเรียนจั่งซี้ มันจะมีกลุ่มอ่านกับกลุ่มเขียนหยังซี้แม่นบ่ล่ะ อันนั้นหนูก็ผ่านอยู่แล้ว แต่บัดทีนี้จะกลุ่มพูดเด้บัดนี้ กลุ่มพูด เขาก็จะให้จับให้เป็นคู่ เป็นคู่ เป็นคู่จั่งซี้นะ เขาจะบ่จับให้เป็นสามสี่คนมารวมกันหลายๆ นะ เขาจะบ่จับ ตอนสมัยหนูเรียน เขาจะจับเป็นคู่ คือหนูคู่กับผู้นี้ แล้วหนูคู่กับผู้นี้จั่งคุยกันจั่งซี้นะ แล้วมันจั่งสิง่ายจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แล้วก็จะประมาณนั้น หนูก็เลยมาบอกพี่น้องว่าหนูก็จะพยายาม <laughs> จะบ่อิหยังเกาะ หรือว่า <laughs> พูดแบบติดขัดขัดจั่งซี้น่ะ เพราะว่าหนูก็บ่เก่งภาษาเนาะจ้ะเนาะ แต่หนูก็อยากให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนให้เวลาหนู แล้วก็อยากให้เข้าใจหนูเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ เลยบ่ได้กินน้ำชาจ้อย โอ้ยเนาะ กินน้ำชาก่อนไปซั่น เริ่มแรก <laughs> เริ่มแรกกันก็อายกล้องก็บ่กล้า นั่นก็แฮงบ่กล้าหลายกว่าเก่าบัดนี้ <laughs> คือตามเคยหนูเว้าแต่นานว่าหนูก็อยู่ประเทศสวีเดนหลายกว่าหนูอยู่ประเทศไทยแม่นบ่ล่ะจ้ะ แล้วหนูก็บ่รู้แม่นบ่ล่ะ แล้วบัดทีนี้ยามเฮามาทำยูทูบ ช่วงเฮาอายุส่ำนี้แล้วจั่งซี้นะ แล้วก็ส่ำว่าเฮามาหัดพูดภาษาไทยอีกครั้งแบบให้มันถูก หรือพูดภาษาอีสานให้มันถูก แล้วก็จะพูดให้ถูกใจสำหรับทุกคนก็บ่ได้ เพราะว่ามันก็เป็นตัวตนของหนูที่หนูเป็นอือๆ อะๆ จั่งซี้ มันบ่แม่นว่าหนูทำอือๆ อะๆ มันเป็นจั่งซี้มาแต่ใด แล้วมันแฮ่งยาก มันยากสำหรับหนูพูดออกมาเนาะจ้ะเนาะ เด็กน้อยสวีเดนก็เป็นหลาย หรือเด็กต่างชาติก็ล่ะ ที่อยู่ประเทศสวีเดนนี่เนาะจ้ะ ก็เป็นหลาย ไปหัด เขายังเปล่งเสียงจากลำคอ กล้ามเนื้อตรงนี้นะ เขาเรียกหยัง ตรงนี้นะ ให้อ่านสมุดอันนี้เฮาอ่านได้อยู่ แต่ยามเฮาจะพูดนี่ ยังบ่ทันได้ถึงคิวเฮาจั่งซี้ ย้านไว้ถ่าแล้ว แบบ โอ้ ฉันจะพูดผิดบ่น้อ เขาพูดจั่งใดจั่งซี้นะ คือจะมันเป็นคือจั่งแบบ โอ้ย ฉันจะพูดผิดบ่ แล้วมันก็จะ คือแบบย้านไปเลยจั่งซี้นะ อันนี้ก็มากินถั่ว แต่น้อยๆมาอยู่สวีเดนก็จำได้ว่าแพ้ถั่ว อันนี้มันก็ถั่วจั่งซี้เนาะ ถั่วใส่เกลือ <coughs> มันก็จะคันคอจั่งซี้นะ ก็บ่ได้กิน เนี่ยก็จะเป็นเครื่องเกาจั่งซี้นะเนาะ พอใหญ่ขึ้นมาก็เลยเริ่มหัดกินอีกนิดอีกนิดจั่งซี้ หัดไปทีละหน่อย ถ้ามันกินหลายก็แพ้จั่งซี้นะ ก็นานๆทีก็จั่งซื้อมากิน บางคนแฮ่งเป็นหลายกว่าหนู ถ้าแพ้ถั่วแฮ่งห้ามมีเลยในบ้านจั่งซี้นะ เพื่อนๆจั่งซี้เคยเห็นเขาอยู่ ที่เขาแพ้เกือบจะหายใจบ่ออกก็มี แล้วเพื่อนหนูก็มี เขาเป็นคือจั่งคนสวีเดนนี่ล่ะ <coughs> เพื่อนเนาะ บ่แม่นเพื่อนนั่นอีกคนนั้นเด้ เพื่อนอีกที่ทำงานจั่งซี้นะ เขาก็พูดแบบคือจั่งแบบว่า เขาคิดบ่ออก อันนั้นเขาคิดบ่ออก แต่เขาพูดออก แต่หนูคิดออก แต่หนูพูดออกมาบ่ได้ว่ามันจะ คือแบบว่า จังหวะใดดีน้อ จังหวะใดดีน้อ จั่งสิพูด จั่งสิแบบ จั่งซี้นะ คือการเป็นแบบการกลัวย้านจั่งซี้เนาะ แล้วมันก็พอกลัวย้านแล้วมันก็จะปุ๊บใส่สมองก็เลยหยุดเลยบัดนี้ คือจั่งแบบค้างไปเลยบัดนี้ <laughs> อยากให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกท่านเข้าใจหนูเนาะจ้ะเนาะ มันก็บ่ง่ายสำหรับหนู แฮ่งมีลูกมานั่งกวนนำบัดนี้ แฮ่งต้องตั้งสติเลยล่ะ บางทีก็ลืมไปเลยว่าสิว่าหยัง <laughs> จนว่าลืมพู้นล่ะ มันต้องมีสติ สติน่ะมี แต่นี่มันจะบ่ออกมา <coughs> แล้วหนูก็เป็นอันภูมิแพ้อันเกี่ยวกับโรคหอบหืด โรคหอบนำแม่นบ่ล่ะ เพราะหนูต้องพ่นยาเด้ หนูบ่แม่นกินยาซื่อๆ หนูต้องพ่นยาจากเข้าปากใส่คอนี่แม่นบ่ล่ะจ้ะ ถ้ายามหายใจออกบ่ได้นี่ต้องพ่นยาไว้แล้ว หรือว่าเริ่มคันจั่งซี้ ต้องพ่นยาไว้ อันนี้เป็นยาพ่นที่หมอสั่งให้เด้อจ้ะ นั่นล่ะ มันมีจุดเหตุอันที่นี่ เขาเรียกว่าหยัง จุดเหตุ จุดเริ่มต้นมาแต่ไสจั่งซี้จั่งซี้พร้อมเนาะจ้ะเนาะ หนูก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มาติดตามแล้วเข้ามาชมนะ เข้ามาชมเชยลูกหนู เข้ามาให้กำลังใจหนูและลูกๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ เดี๋ยว มื้อนี้ล่ะ อันนี้มันก็ <laughs> ตี 1 แล้ว ตี 1 ครึ่งแล้ว หนูก็จะไปเก็บคงเก็บของ เสื้อผงเสื้อผ้าให้ลูก เพราะว่าถ้าไปก็ไปทั้งวันเนาะจ้ะ มื้อนี้ล่ะ นี่เขาก็นับเป็นมื้อนี้เนาะ ถ้ามันเกิดเที่ยงคืนเนาะ มื้อนี้ล่ะจะไปรับแม่ใหญ่น้อย แล้วก็จะคงจะอยู่ข้างนอกกัน ในเมืองนั่นล่ะ ทั้งวันเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็จะเป็นจั่งซี้ สลับภาษาทั้งภาษากลางทั้งภาษาอีสานพร้อมพี่น้องบัดนี้ ก็จะออกไปทั้งวันก็ต้องเตรียมผ้าองผ้าอ้อม ขนมขนมหลายสิ่งหลายอย่างให้เด็กน้อย เสื้อผ้าไป ไว้ไปเตรียมไปแบบพกไปนำจั่งซี้ เผื่อมันจะเปื้อน มันจะแฉะ ต้องได้เปลี่ยนอิหยังพร้อมเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า หนูก็สิไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านเด้อจ้า เดี๋ยวจั่งเจอกันเนาะ สวัสดีจ้า ขอบคุณทุกอย่างเด้อจ้า